น้องแบลสวัสดีค่ะ สวัสดีคนรักน้องแบลแล้วก็สวัสดีพี่ๆแฟนหมัดมวยทุกท่านนะคะเหมือนเดิมค่ะก่อนรับฟังข้อมูลมวย ทีเด็ดเจ็ดสี่น้องแบล คืนมาหอนนะคะ ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรายการพักยกสองสี่จบครบเครื่องเรื่องมวยฝากถอนโอนไว แอด ไอ ดี ไลน์มานะคะ แอท พี วาย สองสี่ แอท พี วาย สองสี่ มีแอดนำหน้าทุกครั้งพักยกยี่สิบสี่จบครบเครื่องเรื่องมวยผู้สนับสนุนรายการมากว่าสามปีนะคะ อัปเดตมวยไทยเจ็ดสีวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อัปเดตล่าสุดนะคะ พร้อมเรทมวยนะคะ ก็ถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ด เอช ดี ทุกวันอาทิตย์เวลาเดิม สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป คู่ที่หนึ่ง Facebook ฟาร์มสุกระบือไทยเจอกับปูตินสอเทียนโพพิกัดชกร้อยสิบห้าปอนด์และคู่สองไทยสจเปียอุทัยเจอกับเพชรอุบลสอเทียนชัยพิกัดชกร้อยสามสิบหกปอนด์และคู่สามรองคู่เอก ธีระเดช ช้างนครศรีเจอกับจอมโหด เจ พี Power นะ ก็ได้ยินมาเมื่อกี้เมื่อเก้านาทีที่แล้วนะเขาบอกจอมโหดถอนชกหนูก็ไม่แน่ใจยังไง ยังไงก็ลงไปก่อนนะคะ และคู่สี่นะ วิวเพชรโกศลเจอกับรณชัย บอยี่จีนพิกัดชกร้อยยี่สิบสี่เก้า ร้อยยี่สิบสี่ปอนด์เป็นการป้องกันแชมป์ของน้องวิวเพชรโกศลค่ะ ก็ขอบคุณ ทุกๆการติดตามนะคะเรทมวยไทยล่าสุดวันนี้ และคู่ที่หนึ่งนะคะเรทเปิดไปที่ ปูตินเป็นต่อ ห้าสี่ นะคะ และคู่สองเรทเปิดไปที่ไทยเป็นต่อถึง เจ็ดสี่ ส่วนคู่สามนะคะเรทเปิดไปที่จอมโหด ห้าสี่ แต่น่าจะแจ้งถอนชัดเจนแล้วนะคะ และคู่สี่นะคะ เรทเปิดไปที่น้องวิว เพชรโกศลเป็นต่อ สิบเก้า ค่ะ รักหนูเอ็นดูหนูฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์เปิดการมองเห็นให้ช่องด้วยนะคะ
คู่ที่หนึ่งนะเรทเปิดไปที่น้องปูตินสอเทียนโพเป็นต่อ ห้าสี่ นะคะ Facebook ฟาร์มสุกกระบือนะ วันนี้เจอกับปูตินสอเทียนโพค่ะ มาดูมุมมองหนู
สำหรับคู่ที่หนึ่งนะคะ มุมมองหนูนะ น้อง Facebook เจอกับ น้องปูตินนะ มวยคู่นี้เคยเสมอกันมานะก็ครั้งแรกชูให้ปูติน แล้วกรรมการก็ดูภาพก็เรียกขึ้นมาชูใหม่ก็เลยเป็นกระแสดราม่านะ ถ้าชูครั้งแรกเลยเสมอก็คง ไม่มีกระแสดราม่านะคะ ก็วันนั้นนะหนูมองว่าคนนึงได้ลูกแข็งแรง คนนึงได้ลูกหลากหลาย ไม่ไกลกันนะคะ แพ้ไม่แพ้ชนะแบบว่าสูสีเบียดกันอะถ้าครั้งนี้มาเจอกันนะคะ ถ้าแก้ทางมาดีๆนะ น้องเฟซบุ๊กก็มีโอกาสที่จะชนะนะคะ เพราะความแข็งแรงเขา บุญดีอะเขาแบบว่าเดินใส่อย่างเดียวเดินแบบเดินบี้เดินบทนะ กรรมการน่าจะเห็นมุมนี้ และอย่างที่หนูย้อนฟอร์มของเขาชกบนเวทีเจ็ดสีน้องไม่เคยล้ม น้องไม่เคยล้มแปลว่าน้องแข็งแรงค่ะ คู่นี้นะคะ หนูมองว่าถ้าพ่อเขาวางแผนเกมมาดีๆนะ ปล่อยให้ลูกเขาเดินบู๊เดินบุ๋นเดินดุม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 เข้าไปลากคอมาตีเข่าสู้วงในดีๆ หนูมองว่าไม่แพ้คู่นี้ชอบไปที่น้องเฟซบุ๊กค่ะ ฟันธง
และคู่สองนะคะ ไทยสจเปียกอุทัยเจอกับเพชรอุบลสอเทียนชัยค่ะ คู่นี้เคยเจอกันมาแล้วรอบหนึ่งมาฟังมุมมองหนูกัน
ก็เป็นการพบกันครั้งที่สองนะ รีแมตช์กัน แต่ครั้งนี้ไทยเป็นฝ่ายชนะน็อกยกสามนะคะ เจอกันที่เวทีสัญจรนะ ก็ตอนแรกเป็นบัวแก้วนะคะ ขึ้นรายการนะ หนูก็เลยมองว่าเขาอาจจะเอาไทยมาเกิดหรือเปล่า เพราะว่า ไทยก็เคยเจอบัวแก้วกดน็อกแล้วนะคะ มวยมันอาจจะแบบไม่ได้เสียกันหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาเลยเปลี่ยนโปรแกรมหรือเปล่า หนูก็พูดไปตามภาษาหนูนะคะ หนูก็เลยมองว่าไฟนี้เขาน่าจะเอาไทยมาเกิด แล้วไทยเขามีลูกเล่นมีความบ้ายอของเขาอะเขาเคยชนะมาเขาแน่นอนเขาต้องมีความร่าเริงบนเวทีอ่ะเขาเดินใส่อย่างเดียวแน่ๆเขาบ้ายออยู่แล้ว ได้ใจลูกเหิมอ่ะ ดึงคอลากคอมาตีแน่ๆนะคะ เพราะเขา ตั้งใจมาเกิดแล้วมาชกเวทีเจ็ดสีนะถิ่นเก่าเขานะ เมื่อก่อนฟอร์มสดๆเขาเก่งนะ คู่นี้เลยชอบไปที่ไทยค่ะ และคู่สามนะคะ
ก็ได้ยินข่าวมาเมื่อเก้านาทีที่แล้วนะว่าจอมโหดถอนชกนะคะ จอมโหดมีผื่นขึ้นตามตัวและเป็นไข้นะคะ หนูก็ได้ทำไว้แล้วนะ ก็ฟังไปตามมุมมองหนูก่อนนะคะสำหรับคู่นี้เพราะยังไม่ได้ตัว ตัวมาแทนนะคะ
เป็นการรีแมตช์กันอีกครั้ง ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่สามแล้วของเจ้าธีรเดช ก็ตอนนั้นครั้งแรกที่เจอกันบนเวทีเจ็ดสีนะ ที่หนูพูดถึงทุกวันนี้เลยนะ เวลาที่หนูวิจารณ์ให้เจ้าจอมโหดนะ คือจอมโหดเขารู้ว่าธีรเดชเป็นมวยเข่านะ วันนั้นเขาแพ้เข่าชัดเจนนะ เขาไปสู้เข่าวงในกับเจ้าธีรเดช ก็รู้อยู่ว่าลูกบูลูกบุดลูกบึกบึนลูกอึดลูกทนลูกลูกแบบวิ่งแบบเดินดุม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 เข้าไป เขาไปลากคอกอดข้างเชือกเนี่ยกอดเข้าไปแล้วก็ บี้บทเบียดรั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 ดไม่หนีไปไหนตื้อดีจนเอาชนะมาหลายคนแล้วธีรเดชนะคะ ลูกเก่งเขานะคะ เจ้าจอมโหดยังไปสู้ลูกนี้ก็เลยแพ้มาหนูก็มองว่าไปเจอกันที่ท่อน้ำไทยศึกท่อน้ำไทยอีกนะกรรมการชูสวน มันก็ต้องมีมุมแพ้แหละกรรมการเขาถึงชูให้ธีรเดชได้เพราะปกติถ้ามวยมันชนะกันขาดเขาไม่กล้าชูสวนให้อยู่แล้ว คู่นี้หนูเลยมองว่าไฟนี้ก็จะชนะเหมือนเดิมนะเจ้าธีรเดชมันต้องมีทางแพ้แหละเขาถึงแพ้นะคะคู่นี้ชอบไปที่ธีรเดชค่ะ และคู่สี่
ก็เป็นการป้องกันแชมป์ของน้องบิวเพชรโกศลเจอกับรณชัย บอยี่จีนนะคะ คู่นี้พิกัดชกร้อยยี่สิบหกปอนด์นะก็ หนูก็ได้พูดประวัติย้อนฟอร์มของนักชกคู่นี้ไปแล้วนะวันนี้จะเอาแบบมุมมองรวบรัดนะ ก็คู่นี้เคยเจอกันบนเวทีราชดำเนินสามยกมาแล้วนะน้องวิวเป็นฝ่ายแพ้วันนั้นน้องวิวยกหนึ่งน้องวิวยังไม่ออกอาวุธนะเขาก็เปิดคะแนนทุกยกนะยกหนึ่งยกสองรณชัยทำได้ดีนะนำไปก่อนและยุสะยกสามน้องวิวนะมาทำได้ดีเร่งเร่งเร่งขึ้นมาทำได้ดีนะออกอาวุธหลากหลายกว่านะแต่แต่ว่าตามไม่ทันก็เลยแพ้นะวันนี้มาเจอกันในห้ายกนะคะ ก็เป็นการป้องกันแชมป์รณชัยนะหนูก็ ไปย้อนฟอร์มดูนะเขาออกแข้งหนักจริง แต่ความหลากหลายหนูมองว่าน้องวิวนะหนูก็เลยไปย้อนฟอร์มแพ้ของรณชัยนะหนูก็ไปดูจุดที่เขาแพ้มาก็มีอยู่ สามสี่ ไฟท์ที่เขาแพ้หนูก็เลยแคปมารูปภาพมาให้ดูนะเพราะว่าเป็นเขาเป็นดาวดังอ่ะมัน ลิขสิทธิ์ คลิปเขาอ่ะมันของนักชกคู่นี้มันมีลิขสิทธิ์นะคะหนูก็มองว่า รณชัยนะเขามีดีที่แข้งนะน้องวิวเดินเข้าหาก่อนที่จะเดินเข้าหาเขาต้องโดนแข้งอยู่แล้วส่วนน้องวิวเขาก็มีแข้งถอยคลาสสิกสไตล์ความเป็นมวยสวยงามนะก็หนูก็มองว่าที่ไปย้อนดูหนูเห็นรณชัยนะคะเขาเจอคล้องคอคีบคอไล่แขนน่ะวงคีบคอไล่แขนพลิกมาหลายไฟนะคะแสดงว่าจุดอ่อนเขาอยู่ตรงนี้ หนูก็เลยมองว่าถ้าในเกมนะน้องวิวเข้าถึงตัวจะเข้าถึงตัวเขาได้ก็ต้องคีบคอไล่แขนนะคะคีบไว้คีบไว้แบบที่หนูเอาภาพมาให้ดูนะคะโอกาสชนะ แน่นอนค่ะถ้าในเกมนะเห็นคีบคอไล่แขนได้นะหนีหนีแข้งเขาได้นะคะ ก็ใส่น้องวิวยาวไปแต่ถ้าเข้าใกล้ตัวไม่ได้เข้าไปเจอแต่ร่องแข้งร่องอะไรก็ค่อยแต่งตัวบังทุนเอาเองนะคะคู่นี้นะน้องวิวนะเลทเปิดไปต่อสิบเก้าค่ะหนูก็ชอบไปที่น้องวิวค่ะ แล้วเดี๋ยวมาฟังมุมมองหนูชอบหลังชั่งอีกทีนะเพราะว่ามวยมันยังไม่นิ่งนะมีการถอนชกอีกแล้วนะคะวันนี้ก็เลยเอามุมมองสั้นๆแบบรวบรัดหวังว่าฟังแล้วจะเข้าใจนะคะหนูก็สืบมาดีทุกคู่ค่ะ โดยเฉพาะคู่เอก
มวยชอบก่อนชั่งคืนหมาหอนวันนี้นะคะคู่ที่หนึ่งนะหนูก็เชียร์ไปที่น้อง Facebook นะมวยคู่นี้ออกได้ทั้งสองนะคะก็มองว่าลูกแข็งแรงอยู่ที่ Facebook ค่ะและคู่สองนะไทยเคย ชนะน็อกมาแล้วสู้กับมวยแทนและเป็นการสวมสวมสวมตัวใหม่มาหนูก็คิดว่าเขาน่าจะให้ไทยมาเกิดนะคู่นี้ชอบไปที่ไทยและคู่สามนะจอมโหดถอนชก ถอนชกไปเมื่อเก้านาทีนะหนูส่วนตัวหนูก็ชอบไปที่ธีรเดชอยู่แล้วนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาว่ากันใหม่หลังชั่งนะคะส่วนคู่สี่ชอบไปที่น้องวิวตามที่หนูบอกไว้เลยค่ะ ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เปิดการมองเห็นในช่องด้วยนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการฝากถอนโอนไวต้องพักยก ยี่สิบสี่ แอท พี วาย สองสี่ แอท พี วาย สองสี่ มีแอดนำหน้าทุกครั้งนะคะไว้เจอกันใหม่ชอบหลังชั่งพรุ่งนี้ค่ะ